สิ่งที่พวกนี้ไม่ยอมรับผิดอีกอย่างหนึ่งคือ การที่ทำให้ข้าวราคาตกมากๆช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหลักของตลาด ภาษาวิชาการใช้คำว่า demand supply ความต้องการซื้อกับความต้องการขายวันนี้มันขายมากกว่าซื้อรัฐบาลก็เทขายออกมาทุกวันราคาข้าวจึงตกต่ำ แต่ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมรับผิดมันกลับมาบอกว่าเพราะว่าไม่มีโครงการรับจำนำข้าวต้องโอ้โหมันดังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานเพราะมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนว่ายังไงยังไงงานนี้ผมยืนยันเลยพี่น้องเอ๋ย ใครโทรศัพท์มาถามผมผมก็ยืนยันว่ายังไงยังไงงานนี้ชัยชนะเป็นของเราแน่นอน ยืนยันครับพี่น้องครับ แต่สำหรับไอ้อดีตรัฐมนตรีเร็วๆชั่วๆแต่ละคนพวกนี้เนี่ยนี่คือสันดานของพวกนี้และพรรคเพื่อไทย พวกนี้เวลามันทำผิดมันไม่เคยยอมรับผิดพี่น้องทำไงดี ปกติในประเทศระบอบประชาธิปไตยคุณทำผิดคุณยอมรับผิดแสดงความรับผิดชอบ ไม่ต้องไม่ต้องมองไกลที่ไหน มองแค่เกาหลีมองแค่ญี่ปุ่น รัฐบาลทำผิดรัฐมนตรีทำผิดคุณแสดงความรับผิดชอบทุกอย่างจบประชาธิปไตยเราเดินหน้าต่อไป ที่เห็นชัดที่สุดพี่น้อง ประเทศเกาหลีใต้เห็นไหมครับ เรือนักเรียนล่มนักเรียนเสียชีวิตเยอะ จริงๆแล้วเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษารับหน้าที่แสดงความรับผิดชอบคนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่นายกรัฐมนตรีเขาก็ยังแสดงความรับผิดชอบประกาศลาออกฮะอย่างเงี้ยประชาธิปไตยมันเดินหน้าไปได้ แต่กับไอ้โจรระยำพวกนี้ปล้นชาติปล้นแผ่นดินทำร้ายชาติทำร้ายแผ่นดิน มันสร้างความเสียหายให้กับข้าวไทยอย่างมหาศาลโกงชาวนาอย่างมหาศาลทำลายการส่งออกอย่างมหาศาลและทุจริตอย่างมหาศาลพวกนี้กลับไม่ยอมรับผิดกลับไปโทษคนอื่นและจะให้พวกเราทำยังไงพี่น้อง ผมถึงย้ำเองถ้าพวกเองมีจิตวิญญาณมีคุณธรรมจริยธรรมประเทศชาติไปได้ประชาธิปไตยของเราไปได้ แต่ปรากฏว่ามันเป็นประชาธิปไตยเฮงซวยของพวกเอง มันจึงไม่แปลกที่มวลมหาประชาชนบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วโว้ยรอมาเป็นปีแล้วปีเล่าทนไม่ไหวแล้วโว้ยจนกระทั่งลุกกันนั้นออกมาเป่านกหวีด พี่น้องมวลมหาประชาชนถึงออกกันมาเยอะขนาดนี้แต่พวกนี้มันยังระยำเหมือนเดิมพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยังไม่ยอมรับผิดนะครับพี่น้องมันยังสู้พวกเราอยู่พี่น้องแต่ไม่ต้องกลัวครับพี่น้อง การต่อสู้ครั้งใดก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีใครชนะมวลมหาประชาชนไปได้เลยพี่น้องพี่น้องจำไว้เลยว่าการต่อสู้ครั้งใดก็แล้วแต่มวลมหาประชาชนจะเป็นฝ่ายชนะเสมอครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับผมจะต้องรายงานอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือหนี้สินชาวนา เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นหนี้พี่น้องชาวนาเกือบหนึ่งแสนล้านบาท รัฐบาลก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาอยู่เรื่อย ถ้าพี่น้องอ่านข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีข่าวว่า รัฐบาลประมูลขายข้าวผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือเอเฟดบ้างสองแสนตันบ้างวันนี้เปิดประมูลขายข้าวให้ต่างประเทศบ้างสี่แสนตันบ้างหกแสนตันบ้างเห็นมันมีข่าวนี้อยู่เรื่อย แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่ามันมีแต่ข่าวเสนอประมูลข้าวแต่ตรวจสอบจริงๆขายข้าวไม่ได้ มันมีข่าวว่าจะขายข้าวแต่ตรวจสอบจริงๆขายข้าวไม่ได้ครับพี่น้อง นี่คือความระยำของไอ้พวกนี้พี่น้อง และจุดที่เลวร้ายคือ ผมได้รับการตรวจสอบพบว่า ไอ้คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัย ก็ปล่อยกระแสข่าวออกมาว่า จะให้สำนักบริหารหนี้ กู้เงินจากธนาคารต่างๆ หกหมื่น ล้านบาท และเอาเงินจากกองทุนช่วยเหลือชาวนาอีก สองหมื่น ล้านบาทและเงินนู่นเงินนี่เบ็ดเสร็จก็ประมาณสัก เก้าหมื่น ล้านเพื่อเอาไปใช้หนี้พี่น้องชาวนา พวกนี้มันก็สร้างกระแสไปเรื่อยๆว่าชาวนาจะได้รับเงินชาวนาจะได้รับเงินแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่พี่น้อง ผมต้องมาฟ้องชาวนาเพราะเวลามันเขียนข่าวมีความสุขเหมือนมีความหวังมันก็โกหกรายวันไปเรื่อยๆแต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่า เราข้าราชการของกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านแหล่งข่าวบอกว่าข้าราชการไม่กล้าแล้วไม่กล้าปฏิบัติเพราะการกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่เรียกว่าผิดกฎหมายครับมีโอกาสติดคุกครับพี่น้องครับ จึงขอประกาศผ่านไปยังพี่น้องชาวนาที่รักทุกท่านว่าการกระทำของรัฐบาลชุดนี้ที่สร้างกระแสข่าวว่า จะให้มีการกู้โดยสำนักงานบริหารหนี้อีก หกหมื่น ล้าน และเงินกองทุนช่วยเหลือชาวนา สองหมื่น ล้านที่ไปใช้หนี้ชาวนามันจึงไม่เป็นความจริงมันโกหกตอแหลพี่น้องชาวนาครับพี่น้อง เพราะว่าข้าราชการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ผ่านแหล่งข่าวว่าไม่มีใครกล้าปฏิบัติเพราะกลัวติดคุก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 ครับ แต่ไอ้พวกนี้ก็โกหกตอแหลไปวันๆเพื่อสร้างกระแสให้พี่น้องชาวนาไม่โกรธ แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าวันนี้พี่น้องชาวนารู้แล้วฮะ แต่ผมเข้าใจดีว่า คนไทยพี่น้องชาวนาเนี่ยก็อาจจะเกรงกลัวอำนาจรัฐ วันใดอีกไม่กี่วันจากนี้ไปพวกนี้เพียงพำ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันใดพวกนี้เพียงพำวันนั้นเนี่ยใกล้ๆแล้วครับพี่น้องครับ ถึงวันนั้นเนี่ยพวกนี้อยู่แผ่นดินไทยไม่ได้แน่นอนครับพี่น้องครับ มันจะอยู่แผ่นดินไทยได้อย่างเดียวคือมันต้องไปอยู่ในคุกครับพี่น้องครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่าน จิตใจต้องแจ่มใสครับพี่น้องอารมณ์ต้องดีชีวิตเราอยู่แบบมีความหวังเพราะมันเป็นความหวังที่จับต้องได้ และอยากจะให้พี่น้องสบายใจครับ วันนั้นลุงกำนันก็บอกกับพวกเราชัดเจนว่าสวได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดของสว และผมก็เชื่อว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่สวไม่ได้มีมติตามที่พวกเราคาดหวังนะเป็นผลดีอย่างดีเยี่ยมกับพวกเราครับพี่น้อง เป็นผลดีอย่างดีเยี่ยมกับพวกเรา ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นมิติทางการเมืองที่ไม่ควรจะอธิบายแต่พี่น้องเชื่อผมเถอะว่าจากนี้ไปเราเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ในการกำจัดพวกทรราช ทำลายล้างชาติทำลายล้างแผ่นดินอ้างปากว่าปากก็อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่พวกนี้ประชาธิปไตยจอมปลอมครับพี่น้องครับยังไงให้พี่น้องสบายใจครับว่าอีกไม่กี่วันพี่น้องเอ๋ย คำพูดที่พูดว่าอีกไม่กี่วันพี่น้องเอ๋ยเนี่ยมองตารู้ใจเห็นรอยยิ้มแสดงว่ามั่นใจมั่นใจเออ ขอให้พี่น้องบอกกับคนทางบ้าน คือครั้งนี้จะเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดที่สุดของมวลมหาประชาชน ที่บอกว่าเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดและจะได้รับการยกย่องจากจากมวลมหาประชาชนทั่วโลกเพราะเราต่อสู้ด้วยวิธีสันติอหิงสาฮะพี่น้องไม่มีการใช้อาวุธ แต่อย่างนี้ เราต้องด่าไอ้ห่าพวกนั้นหน่อยพี่น้อง เราไม่เคยใช้อาวุธพี่น้องจำได้ไหมวันนั้นที่พวกเราย้ายมาจากสวนลุมย้ายมาที่ถนนราชดำเนิน ไอ้ธาริตเพ็งดิตแถลงข่าวว่า ไปตรวจสอบที่สวนลุมปรากฏว่าเจออาวุธมันอ้างว่าอย่างนั้นเจออาวุธเยอะแยะ แต่คำถามถามว่าแล้วทำไมมีแต่พวกเราโดนยิงทำไมพวกมันไม่เคยโดนยิงเลยไอ้ห่าเอ้ย และให้พี่น้องสบายใจข่าวพวกนี้นะมันถูกตีแผ่ไปทางสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผมเล่าให้พี่น้องฟังเลยว่าเราจะได้เห็นเราจะได้สบายใจเพราะสื่อต่างชาติก็รู้ทันเพราะว่าบทวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศเขียนไว้ชัดเจนว่า แปลกเนาะทำไมหลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายของมวลมหาประชาชนจากสวนลุมพินีมาที่สถานที่แห่งนี้ รัฐบาลส่งทีมงานเข้าไปตรวจปรากฏว่าเจออาวุธเยอะแยะคำถามที่สื่อถามรัฐบาลว่าและทำไมมีแต่มวลมหาประชาชนหรือกปปสถูกยิงตายทำไมฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งอื่นไม่มีใครถูกยิงเลยช่วยตอบหน่อยรัฐบาลเอ๋ย ก็เท่ากับว่าพวกนี้มันชอบใส่ร้ายมวลมหาประชาชน เองใส่ร้ายได้ใส่ร้ายไปเหลือเวลาให้ใส่ร้ายอีกแค่ไม่เกินเจ็ดวันครับพี่น้องครับ และพี่น้องจะได้รับรู้ว่า ฤทธิ์สีดวงแตกมันเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ คนอะไรก็ไม่รู้เลือดไม่ออกปากออกจมูกแต่ออกรูตูดเขาเรียกว่าฤทธิ์สีดวงแตกครับพี่น้องครับ และผมเชื่อว่านอกจากยิ่งลักษณ์คุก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 แล้วพี่น้องมีความสุข ถ้าถามโพพี่น้องเลยผมว่าพี่น้องต้องตอบว่าบุคคลคนต่อไปที่ต้องการให้คุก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 คือธาริตเพ็งดิตครับพี่น้องครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ ท้ายที่สุด ผมก็เชื่อว่า เราสดชื่นนะครับพี่น้องจิตแจ่มใสสบายใจครับ พี่น้องต้องเชื่อมั่น ในการนำของผู้นำของเรา ลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกนี้เลยนะครับพี่น้องครับ และผมต้องบอกคนไทยทั้งแผ่นดินได้รับรู้เลยว่า ท่านจะหาผู้นำในการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน จิตใจมั่นคงสตินิ่งอารมณ์ดีเยือกเย็นพี่น้องหาไม่ได้อีกแล้ว ถ้าหาไม่ได้อีกแล้วโอกาสนี้จะเป็นโอกาสแรกและผมว่าครั้งสุดท้ายของชีวิต ที่ในโลกนี้จะมีผู้นำแบบคนที่ชื่อว่ากำนันสุเทพเทือกสุบรรณ งั้นถึงอยากจะบอกพี่น้องมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ขอให้ชีวิตเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดสักครั้งหนึ่ง คำถามถามว่าที่บอกว่าขอให้ชีวิตนี้เกิดมาอย่าเสียชาติเกิดสักครั้งหนึ่งก็คือ ให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับลุงกำนันเพื่อปฏิรูปประเทศไทยครับพี่น้องครับ และครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนไทยทุกคนในการเปลี่ยนแปลงประเทศเพื่อลูกหลานของเราครับพี่น้อง นั้นจึงอยากจะบอกเชิญชวนพี่น้องทุกคนต้องออกมาร่วมกับลุงกำนันเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่น้อง